สำหรับผู้ที่มาติดต่อที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ มาดูกันนะครับว่าท่านจะสามารถติดต่อหน่วยงานใดได้บ้าง สำหรับอาคารแรกอาคารมาตรธำรง สำหรับผู้ที่จะมาติดต่อในฝ่ายมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพ สามารถติดต่อได้ที่อาคารมาตรธำรง ต่อมานะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อเกี่ยวกับทางเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการสมัครงานสามารถติดต่อได้ที่งานสำนักงานกลางนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการมาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง หรือนะครับการวางบิลต่างๆนะครับ ก็ให้มาที่งานบัญชีและการเงิน หากใครต้องการที่จะสมัครงานก็ให้มาติดต่อที่งานบริหารงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลครับ สำหรับผู้ที่ต้องการส่งเครื่องมือมาสอบเทียบที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ หรือมารับเครื่องมือที่สอบเทียบเสร็จแล้วจากที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ สามารถมาติดต่อได้ที่งานบริการลูกค้าสัมพันธ์นะครับ ที่อาคารผดุงมาตร และหากใครนะครับต้องการที่จะติดต่อฝ่ายมาตรวิทยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมาตรวิทยามิติ ฝ่ายมาตรวิทยาอุณหภูมิ ฝ่ายมาตรวิทยาไฟฟ้า และฝ่ายมาตรวิทยาเชิงกล ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่อาคารผดุงมาตรเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายสำหรับผู้ที่ต้องการมาอบรมที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติก็ให้เดินทางมาที่อาคารพัฒนามาตรฐานการวัดเพื่อรองรับการพัฒนาระบบรางครับ สำหรับผู้ที่ต้องการมาอบรมนะครับ สามารถขึ้นไปที่ชั้น 3 ได้เลยครับ เราจะมีห้องอบรม Training 1 2 และ 3 ครับ ไว้บริการลูกค้าครับ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ยินดีต้อนรับและพร้อมให้บริการทุกท่าน